ครับนี่คือ วัดตะโก หลวงปู่รวยนะครับหลวงปู่รวย ซึ่งตั้งอยู่จังหวัดพระนครศรีอยุธยานะครับ อำเภอภาชีนะครับ เดี๋ยวพาพี่น้องขอมาชม ภาพ ที่เพิ่นจารึกไว้นะครับภาพต่างๆ โครงการอุดหนุน ด้านการศึกษา ศาสนาวัฒนธรรมการ สาธารณสุข นี่คือภาพประวัตินะครับ ภาพประวัตินี่คือ เริ่ม เริ่ม ก่อตั้งนะครับก่อตั้งวัดอันนี้คือผัง นะครับนี่คือผัง ทางวัดเพิ่นได้ มีภาพ ไว้เป็นเป็นที่ระลึกนะครับ ประวัติความเป็นมาก็มีครบ มีเครื่องอัด บริขาร อัดบริขาร เครื่องเก่าแก่นะครับพี่น้อง รายการวัตถุมงคลวัด อันนี้ถ้าเราจะบูชาติดต่อเจ้าหน้าที่เนาะ อ่า มีเลสของมือมี แหวน ครับภาพพี่น้องเราเบิ่งภาพ อ่าประวัติ พิธีเททองหล่อ ยอดฉัตร บารมีมงคลสิทธา จริ นุสรณ์ จรินุสรณ์ ครับก็มี อ่าของ อุปกรณ์เครื่องมือเครื่องใส่นะครับเก่าแก่ตั้งแต่ หลายยุคหลายสมัยครับ หลายยุคหลายสมัยนะครับนี่ ครกก็เป็นครกไม้นะครับ สมัยก่อน นะครับ เป็นครกไม้นะครับพี่น้อง อันนี้ก็คือน่าจะเป็นครกอ่าเข่าไอ้ครกตำเข่านะครับครก ครกมือ สมัยแต่ก่อนที่เฮาพ่อแม่เฮาเคย ตำกันนะครับ สำหรับ สมัยนี้สมัยนี้คนรุ่นรุ่นนี้อาจจะ บ่เคยนะครับ มีกระบุงกระตานะครับ สมัยก่อน ใส่เข่าหรือหาบเข่าอ่า เขาเอิ้นว่าตวงเข่าตักเข่าก็ต้องใส่กระบุงกระตานะครับหาบกระตานะครับ สมัยเมื่อก่อน นะครับ นอกจากนั้นก็จะมีสมัยก่อนบ่มีคอมพิวเตอร์บอกครับพี่น้องก็ต้องมีเครื่องเขาเอิ้นอีหยัง ก็เครื่องคิดเลขอ่ะ เอิ้นบ่ถูกเนาะ <laughs> เดี๋ยวพาพี่น้องชม ไปเรื่อยๆนะครับรอบๆอ่าในห้องนะครับห้องเก็บ อ่าอุปกรณ์เครื่องมือนะครับอันนี้ บ้านห้องก็เอิ้นกับกระตากระบุงเนาะ เอออันนี้ก็กระมุงกระบุงกระบุงนะครับอันนี้เอิ้นกระบุงคือกัน อันนี้ก็เอิ้นกระบุงนะครับกระบุงเข่า กระบุงข้าวเปลือกนะครับ ส่วนอันนี้คือถังข้าวเปลือกเพิ่นเอิ้นว่าถังข้าวเปลือกนะครับพี่น้องถังข้าวเปลือก นี่ก็เป็น ถังตวง ข้าวเปลือก ตัวผู้เอามีตัวผู้ตัวเมียนำเลยพี่น้อง อันนี้ซุ่มซุ่ม จับป่านะครับซุ่มจับป่าพี่น้องบ้านเฮาสมัยก่อนจะใส่ซุ่มแบบนี้นะครับ อันนี้ใส่ ไม้พายนะไม้พายเหือ สมัยก่อน อ๋อ มีไม้ขลอกขลาวนำเลยพี่น้อง ไม้ขลาว อืมเครื่องสีเขาเอ่อรุ่นนี้เกิดทันบ่ ประมาณนี้นะครับ อันนี้อย่างน้อยนี่ยาวๆนี่ เขาเอิ้นตุ่มตักป่า อันนี้คือตุ่มตักป่านะครับ ตุ่มตุ่มดักป่า สมัยโบราณนะครับ สมัยโบราณ อันนี้คลองนะครับคลอง ของจับป่า จับป่าตะเกียงพายุ ก็จะมีไอ้นี่ มีขาดนะครับ มีขาดมีไถมีแอกประมาณนี้แหละครับ ที่เพิ่น เก็บไว้ให้รุ่นลูกรุ่นหลานเหลนได้เบิ่งกันนะครับ โอ่งนะครับโอ่งมังกรโอ่งหล่นก่อนจะมีโอ่งแบบนี้นะครับ ยังไม่ทันมีโอ่งแดงครับตอนนี้ก็เป็นโอ่งแบบนี้นะครับ ครับก็ถือว่าเป็นวัด หรือว่าอุโบสถในพอสมควรนะครับพี่น้องเดี๋ยวผมสิพาพี่น้องไป อ่า สักการะอ่าอีกฝั่งหนึ่งนะครับรู้สึกว่าจะเป็นร่างของของ อัฐิของ หลวงปู่อยู่ฝั่งทางนู้นนะครับ อยู่ฝั่งทางบนนะครับ เดี๋ยวไปติดตามมาเลยครับพี่น้อง